แล้วเป็นยังไงมายังไงถึงกลายไปเป็นคิวปิดให้เขาได้แบบว่ารักกันมาได้ยาวถึงขนาดนี้
คิวปิดใช่ไหมครับ
เห็นไหมคะ
จนวันนี้พี่ยังไม่ได้เจอเลยนะทั้งเป่าเป่าทั้ง
อ้าวเหรอไป
อ๋อเหรอ
ใช่
เจอหลานๆทั้ง
ยัง
อืม
คู่
ไม่ได้เจอหลานๆเลยแต่ว่า
อืม
ค่ะ
ก็ถ้าหลานๆฟังอยู่ ก็ต้องบอกว่า
<laughs> คนนี้ค่ะ
ค่ะคุณอานี่แหละคือคิวปิด
โปรเจกต์เนี้ยครับ Club Friday ความลับของหัวใจที่ไม่มีจริงเนี่ยมันเป็นโปรเจกต์ที่สนุก
อืม ค่ะ
ค่ะ
อืม
ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเวลาสั้นๆแต่ว่ามันอาจจะด้วยความที่หนึ่งคือเรา
ใช่ใช่ค่ะ
ตอนนั้นเราผ่านรักแห่งสยามมา
ค่ะค่ะ
อืม
แล้วเนาะเราก็เลยเริ่มรู้จักการแสดงเริ่ม
ค่ะ
เล่นเป็นละ
อืม
ค่ะค่ะ
เริ่มรู้แล้วว่าจะเอาตัวเองไปวางแล้วมันจะอยู่ยัง
อืม
ยังไง
ไง
อืม
ใช่แล้วประกอบกับ บี้ด้วยน้องบี้เองก็คือเป็นคนที่แบบ
ค่ะค่ะ
เขาเป็นคนน่ารักมากแล้วคือ
อืม
อืม
เคมีมันตรงกันคือเคมีตรงกันเนี่ยไม่ใช่แค่คนอื่นบอกนะตัวเราเองก็รู้สึก
ค่ะ ก็รู้สึกด้วย
อืม
ใช่ตัวเราเองก็รู้สึกคือมันเป็นบรรยากาศที่เราสามารถที่จะรักเขาได้เพราะเขา
ค่ะ
อืม
เป็นคนที่น่าให้รักอ่ะ
ค่ะ
ครับผม
อืมเขาน่ารัก
อืม
ดังนั้นเขาน่ารัก
มากพอให้รัก
อืม
มากพอให้รักอ่ะ
ค่ะ
แล้วเราก็เชื่อว่าเขาก็ น่าจะรู้สึกเหมือนกัน
ค่ะค่ะ
อืม
อะไรแบบนั้นดังนั้นมันก็เลยเหมือนแบบว่า10คิวนี้เรามารักกันเถอะ
อื
อ
อะไรอย่างเงี้ยเพราะเรา
ม
า
วันแบบเราตื่นมาตอนเช้าเราจะต้องไปออกกองเราก็รู้สึกว่าอุ้ยเราอยากไปเจอคนนี้เราอยากไปเล่น
ค่ะ
อืม
กับคนนี้เพราะมันสนุกเพราะว่าอย่างตอนเล่นรักแห่งสยามคือมันก็สนุกอีกแบบ
เออ ค่ะค่ะ
ค่ะ
นึงแ
ค่ะค่ะ
อืม
ต่มันจะเป็นสนุกในการเหมือนแบบว่า มึงก็ไม่รู้เรื่องกูก็ไม่รู้
อ๋
อา
เรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ออืม
ๆๆค่ะ
เรามาไม่รู้เรื่องด้วยกันแล้วก็งงๆไปด้วย
อืม
ค่ะ
กันแล้วก็โดนด่าด้วยกันเฮ้ๆแล้วก็เอาใหม่
อืม
<chuckles>
ค่ะ
ค่ะ
ไปเรื่อยๆแล้วก็ผ่านมันไปด้วยกันอะไรเงี้ยมันก็
อืม
ค่ะ
จะมีความผูกพันอีกแบบนึง
อืม
ของ Club Friday มันก็จะเป็นโปรเจกต์ระยะที่สั้นเนาะเพราะว่ามันมีประมาณ5 EP อะไรอย่าง
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
เงี้ยครับแต่ว่ามันสนุกอ่ะมันสนุกทุกฉากสนุกทุกตอนพอซีรีส์กำลังจะฉาย
ค่ะ
ค่ะ
เราก็จะต้องมีการเดินสายโ
อาใช่ค่ะเพื่อ
อืม
ปรโมท
โพรโมต
ไปตามสื่อต่างๆหนังสือพิมพ์วิทยุไปตามรายการโทรทัศน์
ค่ะๆ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีรายการหนึ่งก็คือเป็นรายการของพี่วูดดี้ซึ่ง
อ
อืม
ตอนนั้นเนี่ยคุณกุ๊บกิ๊บเนี่ยเป็นพิธีกร
า
อ๋อ
ด้วยด้วยพิธีกร
ร่วมอยู่
เออ
ร่วม
ใช่
อืม
ค่ะ
ก็เลยอุ๊ยดีใจเจอกันดีใจมากก็คุยคุยคุยมันก็เลยแบบสนุกสนานแล้วเขาก็แบบอุ๊ยฉันดูตัวอย่างแล้วฉันกรี๊ดมากฉัน
<chuckles> ค่ะๆ
อืม
จิ้น
<chuckles>
อืม
มากแบบช่วยทำอย่างนี้ให้ดูหน่อยได้ไหมอย่างนี้ให้ดูหน่อยไหมกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดก็สนุกสนานนะวันนั้นคุยกัน
อืม
ค่ะ
สนุกมากกลับมาปุ๊บจะต้องไปรายการอื่นต่อก็ขึ้นรถ
ค่ะ
อืมๆ
ตู้นั้นก็จะเป็นแบบว่ามนุษย์รถตู้เนาะ
อืม
ค่
อืม
ไปทัวร์ตามที่
ะๆๆ
อืม
ต่างๆบี้เขาก็มากระซิบบอกพี่พีชพี่พีช พี่พีชมีไลน์ของพี่กิ๊ฟหรือเปล่า
อ
ว้าย
พูดติดสำเนียงไต้หวันด้วย
า
อืมอืม
พี่พีชมีไลน์ของกุ๊บกิ๊บหรือเปล่า
อืม
บอก มีเอาไปทำอะไร
อืม
มีอะ
เอาไปทำอะไร ก็ลองถามเขาเดี๋ยวถามให้ก็โทรถามกิ๊บน้องแบบอยากได้แบบ
อืม
อือๆๆ
แบบไลน์ยูนะอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อืม
อาๆค่ะ
จะให้เปล่า
อืม
ได้สิได้สิให้อะไรอย่างเงี้ยก็โอเค
อืม
อืมๆ
ก็ประมาณนั้นก็หลังจากนั้นก็รู้ตัวอีกทีก็ อ้าว
อ้าว
คบกัน
เออ
<chuckles> อุตส่าห์รักเขามาได้ตั้ง 10 วัน
อืม
มีช่วงที่ได้ hang out กันมีช่วงที่แบบ
อา ๆค่ะ
ไปแบบว่าสังสรรค์ไปเจอกันแล้วก็อ้าว
ค่ะ
ค่ะ ๆ
เริ่มเดทกันแล้ว
อื
อ
อะไรอย่างเงี้ยใช่
ม ๆค่ะ
า
ใช่แล้วรู้ตัวอีกทีก็ลูกสอง
อืม
<laughs> นี่มาจากคนนี้เห็นไหมคะ
จนวันนี้พี่ยังไม่ได้เจอเลยนะทั้งเป่าเป่าทั้ง
อ้าว เหรอ
อ้อ เห
ไม่
ใช่
รอ
เจอหลาน ๆ ทั้ง
ยัง
อืม
คู่
ไม่ได้เจอหลานๆเลยแต่ว่า
อืม
ค่ะ
ก็ถ้าหลานๆฟังอยู่ ก็ต้องบอกว่า
<laughs> คนนี้ค่ะ
ค่ะ คุณอานี่แหละคือคิวปิด
ทุกคนคะ คุยอย่าง Proud เม้าท์อย่าง Pride ค่ะ
และอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง ติดตามพวกเราด้วยนะคะ